นุกธนดลมากครับ
จะลองเปิดเพลงแล้วกันนะลองเลือกเพลงมาเปิดสักเพลง
ฮัลโหล ไลฟ์สดอยู่
หมายเลขสิบหกนี่ผมได้เพลงนี้มาแล้วผมก็เปิด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เราก็จะได้ฟังบทเพลงสำหรับซ้อมเหมือนกับอย่างเช่นรุ่นที่เป็น
ผมไม่ประทับใจเลย
ไม่ประทับใจอะไรครับ
ในตอนนี้
เราก็จะได้ยินเสียง
คือผมซื้อกับข้าวมาใช่ไหม
ครับ
แล้วบ้านหลังนี้ผมปรากฏว่าไม่มีน้ำแช่ตู้เย็นเลยครับ
เอ้าผมก็มีวิตามินซีแช่อยู่
ไหนมีไหมเย็นเย็นหรือเปล่าครับ
มีมีเย็นครับเย็น
ผมถามคุณน้องโอมไม่มีอะไรแช่เลยครับแล้วมีน้ำแค่ขวดเดียวน้ำไม่เย็น คือพวกคุณต้อนรับแขกไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีแขก
ผมซื้อกับข้าวมาผมอุตส่าห์ไม่ซื้อน้ำมากะจะจะมากินน้ำเย็นๆอยู่บ้านน้องทั้งสามคนนะครับ
อ๋อ เออจมเลย
ไม่ผมไม่ประทับใจครับ ผมผมไม่ประทับใจอะไรเลย วันนี้ครับ ไม่
อยู่
ไม่ไม่ไม่ประทับใจแก
เฮ้ย
กูหน้ากูหน้า
มันก็มีน้ำเย็นอยู่
เอาผมคุยงานก่อน
กูหน้ากูหน้า
เอาไปแปง
อยู่อยู่
เออนั่นนั่นเห็นป่ะนั่นหาให้กินหน่อย
เนี่ยคอยกับไปบอกเขาอัน
เออเอาไปเดี๋ยวผมเรียนรู้ขอแป๊บนึง
อันนั้นเอา
โวยวายไม่มีน้ำเย็นกินครับไม่หาไง
แขกมาหาทำไมคุณคุณไม่ต้อนรับแขกเลยครับคุณ
เออมันเป็นเวลาที่ผมไม่รับแขกนะครับ
ครับแขกมาหาคุณปล่อยแขกนั่งนั่งคนเดียวเหงา
เอาไม่มีใครออกมาเหรอ
คุณโจเขาก็คือมาเปิดประตูให้แล้วเขาก็เข้าไปในห้องแบบ
ก็เขาก็นอนแล้วเนี่ยมัน
เขาหน้าบูดมากเลยครับเขาเดินมาเห็นผม
ก็เขาง่วงเขาก็นอนอยู่เนี่ยผมก็กำลังชั่วโมงศึกษา
โอเคงั้นผมผมผมก็จะเข้าใจแค่นี้แหละบ้านหลังนี้เป็นอย่างนี้
ว่า
บ้านหลังนี้เป็นอย่างนี้ไง
ไม่ใช่
ผมก็เข้าใจครับ
เฮ้ยคุณก็มาถูกเวลาสิ
ผมผมผมเข้าใจว่าบ้านหลังนี้มันเป็นอย่างนี้ไงไม่มาต้อนรับ
เออเดี๋ยวออก ไอ้บังโอมไม่ใช่
อมนั่งเหงาอยู่กับผมครับผม
เออเออเดี๋ยวผมออกไปพี่เดี๋ยวขอห้าที
เออ โอ อมเขาก็พูดอยู่โอ้เสียใจเขาไม่ออกมา ครับ
ขอห้าทีนะห้าทีอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวไปดูแลอย่างดี
บ้านหลังนี้ครับ
ห้าทีห้าที เฮ้ย
ผมเปิดเข้าไปดูคุณคุณคุณโจคุณโจนอนเล่นโทรศัพท์เฉยเลย
มันก็เวลาส่วนตัวเขาไง
โดยที่พี่ชายเขามานั่งกินข้าวอยู่บ้านเนี่ยตากอากาศเนี่ย
ตากาย
ครับ คุณโจเล่นนี่ใส่บ็อกเซอร์นอนเล่น
ก็มันเป็นส่วนตัวเขาเนี่ยผมก็ใส่ชุดสบายๆอันนี้เดี๋ยวอีกห้าทีเดี๋ยวผมขอห้าที
โทรศัพท์ บ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้
เดี๋ยวมาเออเดี๋ยวห้าที ยินดีต้อนรับครับ
เอาขอโทษด้วยน้องพี่กินหมดแล้วไปไปไปนอนเถอะไป พี่กินหมดแล้วแหละ
กินอะไร
แหนม เนี่ย พี่เข้าไปหาเองเพราะอะไรรู้ไหม
รู้ว่าอะไร
พี่กินแหนมพี่คิดถึงแหนมเองเว้ย
อ๋อ
บ่มีหยังไงมาเฮียงก็ต้มมาม่าสู่กินเท่านั้น
เออว่ะ
ต้มมาม่าสู่เรากินเด้ มันบ่มีหยังกินเฮียนเรา
ดีว่ะดีว่ะ
พี่กินแหนมพี่คิดถึงเอง